สวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับก็มีทรัพย์สวยนำเสนอเป็นประจำนะครับวันนี้อยู่แถวแถวแยกกม.8 นะครับหมู่บ้านมณีมาศนะครับ ซอยรามอินทรา77นะครับเข้าออกได้3ช่องทางนะครับหมู่บ้านนี้ คูบอนซอย6ได้นะครับคูบอนซอย28ได้แล้วก็รามอินทรา77นะครับ หลังนี้นะครับไปชมกันเลยครับ นี่เป็นถนนหน้าตัวบ้านนะครับ เป็นแบบนี้ นี่หลังนี้เลยนะครับหมู่บ้านมณีมาศนะครับรามอินทรา77นะครับ ก็เป็นทาวน์เฮาส์ ไซส์ใหญ่นะครับ 21.3 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำกันไปเลยนะครับด้านหน้าเนี่ยต่อเติมหลังคาที่จอดรถให้แล้วนะครับจอดรถในบ้านได้1คันพื้นปูกระเบื้องให้แล้วสวยๆนะครับตรงนี้ใกล้อะไรบ้างนะครับ แยกกม.8 ประมาณกิโลครึ่งนะครับจะไปแยกกม.8 ไปตลาดสดนะครับตลาดสายเนตรนะครับประมาณกิโลครึ่งนะครับหรือท่านใดที่ทำงานในเมืองนะครับจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้านะครับก็ออกรามอินทรา77นะครับออกปากซอยไปเลี้ยวซ้ายนะครับจะมีสถานีเลย สถานีอยู่ตรงหน้าโรงพยาบาล สายสีชมพูใกล้เปิดใช้บริการแล้วนะครับนี่นะครับก็เข้าออกได้3ช่องทางนะครับ ใกล้เลยอีกใกล้แฟชั่นนะครับแฟชั่นก็ประมาณ4กิโลนะครับจากตัวบ้านไปแฟชั่นประมาณ4กิโล นี่เลยนะครับสวยๆรีโนเวทให้แล้วนะครับหมู่บ้านมณีมาศ รามอินทรา77นะครับ นี่นี่ พื้นปูกระเบื้องให้สวยๆแบบนี้นะครับจอดรถในบ้านได้1คันนะครับแต่ถ้าเป็นคันเล็กๆพวกมินิอะไรพวกนี้น่าจะได้2คัน นี่นะครับ หน้าต่างเปลี่ยนเป็นบานสไลด์กระจกให้หมดแล้วนะครับ ไปชมภายในตัวบ้านกันนะครับ ห้องโถงชั้นล่างนี่กว้างมากนะครับในบรรดาทาวน์เฮาส์นะครับแถวนี้ที่ผม รีวิวมานะครับนี่นะครับกว้างมาก พื้นเป็นแกรนิโต้แผ่นใหญ่นะครับ60 x 60 เซน ฝ้าเป็นฝ้าฉับเรียบนะครับแล้วก็เล่นระดับไว้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับหรือใครดูคลิปนี้แล้วชอบบ้านหลังนี้ก็แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ID ไลน์ผมจำง่ายมากนะครับ @home4 นะครับ @home บ้านแล้วก็เลข4นะครับตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของนะครับใต้บันไดถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยตรงนี้จะเป็นห้องน้ำถ้าเป็น ทาวน์เฮาส์16 วา 18 วานะครับตรงนี้จะเป็นห้องน้ำแต่ของเราเนี่ยมัน 21 วานะครับห้องน้ำก็เลยต้อง ขยับมาตรงนี้จะได้ กว้างนะครับ นี่อันนี้จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะครับ ปรับปรุงให้ทั้งห้องนะครับบุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์ก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ฝักบัวให้เป็นแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเป็น rain shower แบบนี้เลย นี่นะครับ หมู่บ้านมณีมาศนะครับ รามอินทรา 77 เข้าออกได้ 3 ช่องทาง รามอินทรา 77 คูบอนซอย 6 นะครับ คูบอนซอย 28 คูบอนซอย 28 เนี่ยอยู่ตรงข้ามกับสถานีตำรวจนะครับ ข้างๆ วัดคูบอนนะครับ ซอย 28 ลงสะพานมาเลี้ยวซ้ายเข้าเลยนะครับซอย 28 เข้าได้นะครับ นี่ด้านหลังเตาเติมเต็มพื้นที่นะครับ มีเคาน์เตอร์มีซิงค์ให้เรียบร้อยฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ เครื่องดูดควันติดตั้งให้แล้วนะครับแถม เตาแก๊สนะครับแบบ2หัวแบบนี้ เคาน์เตอร์เป็นรูปตัว L นะครับแผ่น top สี เป็นสีขาวลายหินอ่อนนะครับแบบนี้สวยสวยสวย จะเป็นโทนสีขาวนะครับ ห้องครัว นี่เลยนะครับแล้วก็ด้านนี้จะมีเคาน์เตอร์บาร์ ใหญ่ๆแบบนี้เอาไว้วางอาหารที่ทำเสร็จแล้วนะ นี่นะครับเคาน์เตอร์บาร์แล้วก็ มาดูมุมห้องโถงภายในบ้านออกไปหน้าบ้านนิดนึงนะครับนี่ กว้างมากนะครับ โอเคตามผมไปชมชั้น 2 กันต่อได้เลยครับ บันไดเป็นพื้นไม้นะครับ ขึ้นมาถึงชั้น 2 เนี่ยพื้นเป็นกระเบื้อง ตรงนี้เป็นโถงบันไดนะครับก็จัดว่ากว้างเลย แล้วก็เดินตรงไปก็จะเป็นห้อง Master Bedroom ของหลังนี้นะครับอยู่โซนด้านหน้าเต็มพื้นที่ด้านหน้านะครับกว้างมากนะครับ ทาวน์เฮาส์2ชั้นรีโนเวทสวยๆนะครับ 21.3 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ อันนี้เป็นห้อง Master Bedroom นะครับอยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้าน หน้าบ้านหลังนี้หันทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ นี่นะครับแล้วก็จะมี terrace อยู่ด้านหน้านิดหนึ่งนะครับประตูหน้าต่างเปลี่ยนเป็นบานสไลด์กระจกให้แล้วนะครับ นี่นะครับหมู่บ้านมณีมาศนะครับ รามอินทรา 77หันกลับมาดูภายในตัวบ้านกันต่อนะครับ นี่ อีกมุมหนึ่งของห้อง Master Bedroom นะครับ กว้างมากๆนี่เลยนี่เลยไปชมกันต่อนะครับดูโถงบันไดอีกมุมหนึ่งนะครับนี่นะครับออกจากห้อง Master Bedroom นะครับ นี่จะเห็นว่าไอ้ตรง พักเดินเนี่ยตรงนี้กว้างมาก วางของได้นะ <laughs> วางตู้เสื้อผ้าได้เลยตรงนี้ นี่เลยนะครับฝ้าชั้นบนก็เป็นฝ้าฉาบเรียบแบบนี้นะครับ ต่อด้วยห้องนอนที่2นะครับห้องนี้จะอยู่ตรงกลางนะครับนี่อยู่ตรงกลางของตัวบ้าน มีหน้าต่าง1ชุดนะครับฝั่งด้านใน นี่นะครับอันนี้ห้องนอนที่2 นอนได้นะครับกว้างอยู่ลงเตียง3ฟุตได้อยู่นะครับ3ฟุตใส่ตู้เสื้อผ้า3ฟุตได้อยู่ ถัดมาดูห้องนอนที่3นะครับห้องนี้อยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านนะครับ นี่แล้วก็จะมีหน้าต่างด้านหลัง1ชุดนะครับเป็นบานสไลด์เปลี่ยนให้แล้วนะครับเป็นบานสไลด์กระจกแล้ว ถัดมาดูห้องน้ำชั้นบนกันหน่อยนะครับ ก็ปรับปรุงให้ทั้งห้องสวยๆนะครับบุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับฝักบัวให้เป็นแบบใหญ่ๆเหมือนชั้นล่างเลยเป็นแบบ rain shower แบบนี้นะครับ นี่อันนี้เป็นห้องน้ำชั้นบนนะครับ ก็ห้องน้ำมี2ห้องนะครับชั้นล่าง1ห้องชั้นบน1ห้องนะครับ หันหลังกลับมานะครับดูโถงบันไดกันอีกมุมหนึ่งนะครับอันนี้มุมจากห้องน้ำนะครับ นี่นะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับหรือใครดูคลิปนี้แล้วชอบบ้านหลังนี้นะครับก็แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ID ไลน์ผมจำง่ายมากนะครับ @home4 นะครับ @home บ้านแล้วก็เลข4นะครับสำหรับรีวิวทาวน์เฮาส์สวยๆรีโนเวทแล้วนะครับหมู่บ้านมณีมาศใกล้ๆกับแยกกม.8 หลังนี้นะครับก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ